ลากคันปิวเลย แต่ดูแล้วไซส์ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ครับตัวนี้ครับ ยังไม่ได้ปลาโชว์เลยครับ <laughs> ปลานี้แหละ กินไม้ไหนหลุดไม้นั้นครับ ครับ สวัสดีครับผม พบกันใหม่วันนี้นะครับ วันนี้เหยื่อก็ยังหาไม่ได้เลยครับผม ในคลิปวันนี้ก็ไปเช้าก็วิ่งไปตลาดก่อนเข้ามาบ่อครับผม ก็ไปซื้อมาเลยครับ ผักชี ก็ไม่รู้จะใช้อะไรดีครับ พอดีช่วงนี้หาเหยื่อไม่ได้ ผักชีนี่ก็เป็นสูตรเก่าดั้งเดิมโบราณเลยครับ แต่สูตรนี้ผมเคยใช้เมื่อตอนที่ เคยตีแม่น้ำอยู่ครับ แต่ว่า แม่น้ำมันก็กินนะพวกตะเพียนพวกอะไรพวกเนี้ยกินดีด้วยตะเพียนตะโกกตะกากอะไรกินดีแต่ไม่เคยเอามาลองบ่อสักทีครับเดี๋ยววันนี้จะมาลองบ่อด้วย อะไรก็ทำเหยื่อได้นะ <laughs> ผม แล้ว ขวดละ150ค่าจะส่ง50 บาทนี้ก็ไม่ต้องทักมาแล้วนะครับผม ผมไม่รับ <laughs> ใช้ผมเทสก็ส่งมาเลยครับ ก็วิธีทำของผมก็ไม่ยากก็ มันเหมือนกับตัวอื่นก็คือเอาใบไม่เนี่ยใบต้องโกใบผักชีเนี่ย ขยี้ก็คือขยี้ขยี้ไปก่อนครับ ขยี้ขยี้ไปก่อน เอาเหลือรากไว้ เหลือรากไว้ไปตำน้ำพริกกินครับผม ไม่มีอะไรมากอันนี้ก็เราก็ขยำให้มัน แบบว่าอะไรอย่างไงนะ จับให้มันเละๆหน่อยครับ แล้วก็คลุกกับขนมปังขนมปังนี่ผมซื้อมาทางบ่อนะครับผม ก็มาอุดหนุนทางบ่อเขาด้วยขนมปังนี้ไม่ได้ปั่นเอาเองซื้อมาเอา ลองใช้ดูอ่ะ ผักชีนี่แหละครับผม แต่จริงๆแล้วสูตรนี้ ต้องหมักทิ้งไว้หน่อยนะแต่ว่า หมักทิ้งไว้สักหน่อยก็ได้เนาะ สักประมาณ10 นาที15 นาทีหรือครึ่งชั่วโมงครับแล้วแต่หนัก เดี๋ยว กินดอกผักชีหอมหอมกุ้มเลยครับ เก็บละเอียดครับ ผักชีที่หอมกุ้มเลยนะครับ หอมมากครับผักชี ปิดไปสักพักหรือ10 นาทีครับผม แล้วเราค่อยไปปั้นตีกัน การปั้นตีก็เหมือนกันทุกครั้งนะครับผมก็เอาใช้ขอบขนมปังเนี่ยครับผม หรือใช้เนื้อขนมปังดีกว่าเนาะใช้เนื้อขนมปังหรือขอบขนมปังก็ได้นะครับแล้วแต่ท่านจะถนัดเอา แต่ว่าผมดูแล้วคลิปนี้อ่ะพับสักหน่อยดีกว่า เพราะว่าดึงบางหน่อยพับให้มันสนิทสนิทกันหน่อย เกี่ยวไป เกี่ยวไปแล้วครับผม จะทำให้กล้องมองเห็นที่สุดนะครับ แค่นี้เอง ก็ มันตีเลยครับผม ผักชี ดูที่ว่า ปลาบ่อจะกินดีไหมเหมือนปลาแม่น้ำหรือเปล่านะครับเคยเอาไปตีแม่น้ำมาก่อนนะครับ แต่ไม่เคยมาตีบ่อทีเดี๋ยวลองดูวันนี้เป็นไงบ้างที่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะยังไม่ได้ตีเลยนะครับ ตามไปชมกันนะครับผม <coughs> อะไรผมก็สามารถทำเหยื่อได้ครับ <coughs> ตับหญ้า เราไปชมกันครับผม ลากคันปิวเลย แต่ดูแล้วไซส์ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ครับตัวนี้ครับ หลุดได้ไงไม่รู้ครับ เดี๋ยวมาลองกันอีกทีนึงครับผม ไม่อยู่ครับ ยังไม่ได้ปลาโชว์เลยครับ <laughs> ปลานี้แล้ว กินไม้ไหนหลุดไม้นั้นครับ เดี๋ยวเรามาลองกันอีกทีนะครับ ถ้าไม่อยู่อย่างนี้เดี๋ยวก็กลับมาเลยครับผม <laughs> วันนี้ไม่รู้เป็นอะไรกินหลุดกินหลุดทุกไม้ เป็นไงบ้างครับผักชีก็ผักชี เหลือแต่ต้น ใบเอาไปทำเหยื่อหมดแล้ว ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม สวัสดีครับ
ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้รับชมคลิปต่อไป